สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับชุดอัปเกรดเครื่องเสียงรถยนต์นะครับพร้อมจอ Android นะครับคุณภาพระดับพรีเมียมนะครับกับจอแบรนด์ DECAR นะครับตัวนี้ในชุดนะครับก็ประกอบด้วยนะครับตัวจอนะครับของแบรนด์ DECAR นะครับแรมสาม รอมสามสิบสอง ซี พี ยู แปด core นะตัวนี้เป็นจอระดับพรีเมียมนะครับเป็นจอ คิว แอล อี ดี นะครับตัวโครงสร้างเครื่องท้ายยาวนะครับตัวนี้อุปกรณ์ ของเขาเนี่ยคัดเกรดมาอย่างดีนะครับแล้วก็ตัวขอบจอเนี่ยเป็นอลูมิเนียมแท้นะครับ ความเร็วแรงนะตัวนี้ถือว่าเร็วแรงนะครับแล้วก็เสียงดีด้วยนะครับกับจอแบรนด์ DECAR นะครับถือว่าเป็นจอแบรนด์พรีเมียมนะครับแล้วก็ชุดลำโพงนะครับชุดลำโพงเป็นลำโพงของแบรนด์ JL Audio นะครับทั้งชุดแยกชิ้นและแกนร่วมชุดลำโพง JL แยกชิ้นนะครับชุดนี้เหมาะกับการติดตั้งที่ประตูหน้านะครับหรือว่าลำโพงชุดหน้านะครับซึ่งเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับรุ่นนะครับ ซี หนึ่ง หกห้าศูนย์ นะครับแล้วก็ลำโพงแกนร่วมนะครับของแบรนด์ JL นะครับขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับเป็นรุ่นนะครับ ซี หนึ่ง หกห้า เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับแบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมายาวนานนะครับกับแบรนด์ JL นะครับแล้วก็ในชุดนะครับก็ยังมีตัว sub box นะครับ sub box เป็นของ ACZON นะครับตัวนี้รุ่น Ultra Bass นะครับเป็น sub box ขนาด แปด นิ้วนะครับ Bass Reflex นะครับของ ACZON นะครับแบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์เยอรมันด้วยนะครับกับ ACZON นะครับที่คุณภาพยอดเยี่ยมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับอุปกรณ์แต่ละชิ้นนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับรายการแรกนะครับก็แนะนำนะครับเป็นจอ Android ของแบรนด์ DECAR นะครับแรมสาม รอมสามสิบสอง ซี พี ยู แปด core นะครับตัวนี้บอกเลยว่าสุดยอดนะครับตัวนี้นะครับชื่อรุ่นนะครับ โอ อี เอ็ม นะครับ เอ เก้าห้าศูนย์ Small นะตัวนี้นะครับแรมสาม รอมสามสิบสองนะ ซี พี ยู แปด core ตัวนี้นะครับถือว่ายอดเยี่ยมนะครับเป็นจอแก้วใสจอ คิว แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตัวเครื่องท้ายยาวนะครับกำลังขับสูงถึง ห้าสิบ วัตต์คูณสี่แล้วก็ขอบจอเนี่ยเป็นอลูมิเนียมแท้ด้วยนะครับ นี่นะครับงานของเขาสุดยอดนะครับแล้วก็ในการใช้งานนะครับตัวจอ Android ตัวนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับแล้วก็สามารถจะเชื่อมต่อ Hotspot หรือว่าอินเทอร์เน็ตนะครับที่จะอัปเดตระบบแอปต่างๆให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แตะเข้ามานะครับที่แอปได้เลยนะครับแล้วก็เข้าไปนะครับใช้งานแอป YouTube นะครับ แอป YouTube เนี่ยใช้งานได้รวดเร็วมากแล้วก็ประมวลผลไวนะครับนี่นะครับ ไถฟีดได้รวดเร็วนะครับแล้วก็สามารถแตะนะครับเข้ามาดูรายการต่างๆเนี่ยเร็วมากนะครับแตะปุ๊บติดปั๊บเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับแล้วก็การใช้งานแอปนำทางนะครับก็แตะเข้ามาที่แอป Google Map นะครับอ่าสามารถจะพิมพ์นะครับค้นหาเช่นสระบุรีนะครับ ก็จะสามารถนำทางได้เลยนะครับ เริ่ม นะนี่นะครับในการใช้งานนะครับ รวดเร็วทันใจนะครับแล้วก็สามารถที่จะนะครับใช้งาน แอปทีวีออนไลน์นะตัวนี้ก็เราก็สามารถใช้งานแอปทีวีออนไลน์ได้นะครับ สักครู่นะครับอ่าแล้วก็แตะเข้ามานะครับที่จะใช้งานแอปทีวีออนไลน์ก็สามารถค้นหานะครับช่องมีเดียต่างๆได้เลยนะช่องทีวีได้นะครับตัวนี้รวดเร็วมากนะครับตัวนี้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับกับจอ Android แบรนด์ DECAR นะครับก็มีทั้งขนาด เก้า นิ้วและ สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้แล้วก็อุปกรณ์นะครับที่เขาให้มาเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมนะครับก็จะมี สายต่อ ยู เอส บี นะครับมาให้ทั้งหมด สาม พอร์ตนะครับ ยู เอส บี ให้ สาม พอร์ตเลยนะครับตัวนี้แล้วก็มีช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับช่องต่อกล้องหลัง หรือว่ากล้อง lane watch หรือว่ากล้องหน้านะครับมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีชุด Pre Out นะครับถึง สาม ชุดนะครับมีชุด front rear sub มาให้ด้วยนะครับ Pre Out นะครับ มีไมค์บลูทูธนะครับเสา จี พี เอส นะครับครบเลยนะครับเสา Wi-Fi สอง เสานะครับแล้วก็มีใบรับประกันนะครับมาให้เรียบร้อยนะครับจอแบรนด์ DECAR นะครับรับประกันนาน สอง ปีด้วยนะครับมาต่อด้วยนะครับลำโพงแยกชิ้นนะครับที่เหมาะกับการติดตั้งที่ประตูหน้าหรือว่าลำโพงชุดหน้านะครับตัวนี้เป็นของแบรนด์ JL Audio นะครับเป็นลำโพงแบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมายาวนานนะครับแบรนด์ระดับโลกกับแบรนด์ JL นะครับรุ่น ซี หนึ่ง หกห้าศูนย์ นะครับเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับตัวนี้นี่งานดีมากนะครับแบรนด์ JL นะครับเป็นกรวยนี่เป็น Kevlar แท้นะครับโครงสร้างนะครับทำมาดีมากแล้วก็เหมาะกับการติดตั้งนะครับในรถ Honda หรือว่า Mitsubishi นะครับที่ช่องเหล็กด้านหลังเนี่ยรูเล็กๆโดยที่ติดตั้งโดยที่ไม่ต้องไปตัดเจาะเหล็กเดิมรถด้วยนะครับเพราะว่าเขาทำโครงสร้างมานะครับเพื่อหลบเหล็กพอดีนะครับกับแบรนด์ JL ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวแหลมนะครับแหลม soft dome นะครับก็ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับตัวนี้ด้าน ตรงกลางเนี่ยเป็นไทเทเนียมนะครับส่วนขอบนะครับเป็นโดมผ้านะครับตัวนี้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับกับแบรนด์ JL Audio ชุดนี้นะครับ แล้วก็ตัว passive นะครับเป็น passive แบบ bi-wire นะครับนี่นะก็จะเป็น passive ที่ตัดความถี่เฉพาะแหลมนะครับก็ถือว่าเหมาะกับการใช้ front นะหรือว่าวิทยุเดิมรถขับได้นะครับตัวนี้ก็มีการรองรับกำลังขับนะครับตั้งแต่ สิบ วัตต์จนถึง เจ็ดสิบห้า วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับแล้วก็ค่าความไวนะครับอยู่ที่ เก้าสิบสาม ดี บี หนึ่ง วัตต์ต่อหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็ค่าความต้านทานที่ สี่ โอห์มนะครับสามารถทำงานได้ตั้งแต่ สี่สิบแปด เฮิรตซ์จนถึง ยี่สิบสี่ เค เลยทีเดียวก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับสำหรับชุดลำโพง JL ชุดนี้นะครับต่อด้วยนะครับชุดลำโพงนะครับที่เหมาะกับการติดตั้งที่ประตูหลังหรือว่าแผงหลังนะครับหรือว่าลำโพงชุดหลังนะครับก็จะเป็น JL Audio เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นลำโพง หกจุดห้า นิ้วนะครับรุ่น สี่หกห้าศูนย์ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้เป็นลำโพงแกนร่วมนะครับแกนร่วม หกจุดห้า นิ้วนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นกรวย Kevlar นะครับตัวแหลม soft dome นะครับขนาดหนึ่งนิ้วอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็มีชุดตัดความถี่นะลำโพงวูฟเฟอร์แล้วก็เสียงแหลมนะครับ นี่ครับติดไว้ที่ตัวเลยนะครับถือว่ายอดเยี่ยมนะครับกับลำโพงชุดนี้นะครับ ก็สามารถที่จะรองรับกำลังขับนะครับตั้งแต่ สิบ วัตต์จนถึง เจ็ดสิบห้า วัตต์ อาร์ เอส นะครับแล้วก็ค่าความไวอยู่ที่ เก้าสิบสาม ดี บี นะครับค่าความต้านทานที่ สี่ โอห์มนะครับสามารถทำงานนะครับตั้งแต่ความถี่นะครับ สี่สิบแปด เฮิรตซ์จนถึง ยี่สิบสี่ เค เลยทีเดียวนะครับสำหรับชุดลำโพงนะครับแกนร่วมของ JL Audio เนี่ยถือว่าสุดยอดมากนะครับมาต่อกันด้วยนะครับ bass box คุณภาพระดับพรีเมียมนะครับของ ACZON นะครับรุ่น Ultra Bass นะครับตัวนี้เป็น sub box ขนาด แปด นิ้วนะครับ Bass Reflex นะครับก็คือการออกแบบหรือว่าการทำงานของตู้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับตู้เปิดนะครับก็คือจะมีนะครับช่องขยายความถี่ต่ำด้านข้างสองข้างเลยนะครับตัวนี้นี่นะหน้าตานะครับของเขานะครับ ACZON นะครับรุ่น Ultra Bass นะครับแปดนิ้วตัวนี้นะครับเหมาะกับการติดตั้งไว้ใต้เบาะหรือว่าใต้คอนโซลด้านหน้านะครับที่จะเพิ่มเสียงเบสนะครับให้กับ ในชุดเครื่องเสียงนะครับให้น่าฟังมากขึ้นนะครับอุปกรณ์นะครับที่ให้มานะครับก็จะมีตัว ชุดสายไฟนะครับแล้วก็มีชุด boost เบสนะครับที่จะปรับนะครับเพิ่มลดเสียงจากด้านหน้าได้นะมีสายยาวนะครับพอที่จะติดตั้งไว้ด้านหลังก็ได้มีสายรีโมทนะครับที่ให้มายาวเลยนะครับตัวนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าสุดยอดนะครับกับ sub box นะครับของแบรนด์ ACZON นะครับรุ่น Ultra Bass ตัวนี้นะครับเบสแน่นน่าฟังแล้วก็ลงลึกด้วยนะครับในระบบการออกแบบนะครับตู้ของตัว sub box นะครับถือว่ายอดเยี่ยมนะครับในระบบ bass reflex ของเขานะครับทั้งชุดยกเซตนะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับราคาติดตั้งหน้าร้านปกติเลยนะครับ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับวันนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับจัดให้เพียงนะครับ สามหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทพร้อมติดตั้งนะครับจากช่างชำนาญการนะครับแล้วก็วันนี้นะครับยังโปรพิเศษนะครับแถมแผ่น damp แบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์ Ground Zero นะครับ damp ประตูให้อีกสี่บานนะครับสำหรับท่านที่สนใจชุดนี้นะครับคุ้มสุดคุ้มนะครับกับจอ Android นะครับ แบรนด์ DECAR นะจอระดับพรีเมียมแล้วก็ชุดลำโพงแยกชิ้นนะครับแบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์ระดับโลกแบรนด์ JL นะครับแล้วก็ sub box นะครับของ ACZON นะครับแปดนิ้วนะ รุ่น Ultra Bass นะครับแล้วก็วันนี้แถมแผ่น damp อีกสี่แผ่นในราคาเพียง สามหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทพร้อมติดตั้งนะครับท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรหรือว่าไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับก็โอเคครับก็ขอจบรีวิวนี้ไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ